สวัสดีครับเพื่อนๆผู้มีหัวใจรักการเกษตรทุกท่านครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาทำกระชังเลี้ยงปลาแบบทุ่นลอยน้ำเพื่อให้สามารถเลี้ยงปลาในบ่อน้ำเพิ่มปริมาณการเลี้ยงปลาและเป็นทางเลือกในการเลี้ยงปลาอีกช่องทาง จะมีสาระที่น่าสนใจอย่างไรจะยากง่ายแค่ไหนไปติดตามรับชมได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับ สวัสดีคร
ครับ สัวัสดีครับ
บ ครับพบกันอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับท่านผู้มีหัวใจรักการเกษตร
ครับผม
วันนี้ร่วมสองช่องนะครับ
เหมือนเดิม
กับอาจารย์กิติเดช
บ้านสวน
บ้านสวนเกษตรแสนสุขนะครับผู้จัดการปีชาชาญ
ครับผม
นะครับช่องผู้จัดการหัวใจเกษตร มื้อนี้มีสาระดีๆเหมือนเช่นเคย
ฝากพี่น้องอีกคือเก่า
ฝากพี่น้องอีกเช่นกัน มื้อนี้นะครับผู้ใดมักเลี้ยงปลา
ครับ
นะครับติดตามให้ได้นะครับว่าทั้งสองช่องมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดหยัง
ครับ ครับ
เขาเรื่องเลยอาจารย์เนาะ
ครับครับเอาเลยแหละ
ด้านหลังของเฮานี่ครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาทดลองเลี้ยงปลาในกระชัง
เลี้ยงปลาในกระชัง
เลี้ยงปลาในกระชังเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
บ่แม่นกระชังบก
อ๋อ
เป็นกระชังลงในบ่อบ่อน้ำ
กระชังเนี่ย กระชังน้ำเนาะเฮ้ย
เป็นบ่อน้ำที่เฮามีอยู่ด้วยครับพี่น้องครับช่วงนี้เดือนอันนี้เดือนตุลา
เป็นบ่อน้ำ ครับ
ต้นเดือนตุลา ปีนี้น้ำเต็มพอดีเลย
น้ำกำลังไหลเนาะ
น้ำกำลังไหล เห็นโอกาสดี
เสียดายน้ำเลย
เสียดายน้ำพี่น้องครับ
ครับ
จริงๆปลาก็เลี้ยงไปแล้วล่ะในธรรมชาติ
มันปีเดียวเลย
แต่ว่าปลาพวกนั้นเนี่ยก็จะเอากินได้
ปุ่นแล้ว
ต้องน้ำลด
น้ำลด
แต่ว่าเขาอยากจะเฮ็ดเลี้ยงเพื่อขายไปที่นี่
อ่าครับ
ครับเลี้ยงเพื่อขายเนาะอาจารย์เนาะ
เลี้ยงเลี้ยงเพื่อขายเป็นปลาระยะสั้นเนาะ
ก็เลยว่าเฮ็ดจังไดให้มันสามารถจับขายได้ง่าย
ครับ
นะครับแล้วก็เลี้ยงแล้วก็ให้พี่น้องได้ร่วมศึกษานำกันนำ
ครับ
ผู้ใดอยากมีบ่อมีบ่ออยู่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับมีบ่อมีน้ำเนาะ
มีบ่อมีน้ำอยู่นะครับปล่อยปล่อยให้น้ำมัน
สามารถ
บ่ได้เฮ็ดหยังอะนะบอกง่ายๆซะ
อ่า
เฮาก็เลยว่าเอ้าพาพี่น้องมาเบิ่งโครงการเนาะเลี้ยงปลาในกระชังเอานี่ครับพี่น้องครับอาจารย์ให้ความรู้พี่น้องนิดนึง
ครับ ครับผม
เห็นอยู่นี่ครับพี่น้องมาเบิ่งนี่ครับอันนี้คือเป็นกระชังเด้อครับ เป็นกระชัง อ่าโครงสร้างใส่หยังเฮ็ดอาจารย์
ใส่ท่อ พี วี ซี ครับ
ท่อ พี วี ซีนะครับ
ขนาด สี่หุ่น
สี่หุ่นเนาะอาจารย์เนาะ
ครับขนาดสี่หุ่น
ความกว้าง สองเมตรแม่นบ่อาจารย์
ความกว้างสองเมตรครับ
กว้างตัวนี้เนาะสองเมตรแล้วก็ยาว
ครับสองเมตรครับ ยาวสามเมตร
สามเมตรสูง
ครับ สูงเมตรยี่สิบ
สูงเมตรยี่สิบ
ครับ
อ่าก็แสดงว่าอยู่ที่หกตารางเมตร
ครับผม
อ่าเลี้ยงปลาได้
ตารางเมตรละห้าสิบตัว
ตารางเมตรละห้าสิบตัวหกห้าสามสิบก็ประมาณสามร้อยตีว่าสามร้อยแต่ว่างวดนี้เห็นว่าจะลง
ครับตารางเมตรละห้าสิบตัว สามร้อยตัว อันนี้ มาตรฐาน
สี่ร้อยตัว
สี่ร้อย
<laughs> พี่น้องครับสิลงสี่ร้อยตัว
สี่ร้อยสี่ร้อยตัว
อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งก่อนเพื่อพี่น้องเพื่อจะเคล็ดน้ำอาจารย์เนาะ
ครับ
เนี่ยครับ เอ่อท่อ พี วี ซี นี่จุดเด่นก็คือเนี่ยเฮาเบิ่งเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
คือยังก้นมันนี่
ครับนี่ครับ
สังเกตเบิ่งพี่น้องนะครับว่าเพื่อให้ อ่าตัวนี้ฮะ ตาข่ายเฮานี่เนาะอาจารย์มันตึงเนาะ
ครับ ครับ
พอบางท่านอาจจะเฮ็ดแค่ข้างบนนะที่ผมเคยเฮ็ดแล้วก็ปล่อยทั้งลุมมัน
ครับ
แม่นบ่อาจารย์
ครับครับ
ปล่อยทั้งลุมแล้วให้มันถ่วงน้ำหนัก
อันนี้เขาเฮ็ดทั้งรุมผอมเลย
เฮาเฮ็ดทั้งลุมยาวลงมาเด้อนะพี่น้องครับ
ครับ
สาวาเฮ็ดเป็นโค้งเอาไว้
ครับเป็นเคเป็นโครง
แล้วก็เอาเอาถุงมาสวมเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับแม่น
ก็เลยเป็นแบบตึงเลย
มันก็เลยตึง
ตึงเลยครับนี่นี่พี่น้องลองเบิ่งข้างในนี่เอาถ่ายพี่น้องเบิ่งข้างในเบิ่งเห็นบ่ครับ
ครับ
จะมีโค้ง นะครับท่อ พี วี ซี เป็นโค้งนะครับนี่เฮ็ดเอาไว้ จะเฮ็ดให้ผ้าที่เฮาขึงไว้นี่ตึงเนาะอาจารย์เนาะเอาพาพี่น้องเบิ่งมันใส่มันใส่หยังไงอาจารย์
ครับแม่น เบิ่ง เบิ่งอุปกรณ์นะมามาเบิ่งเด้อ
เอาเพื่อพี่น้องเพื่ออยากเฮ็ดน้ำเฮา
แม่นมาเบิ่งอุปกรณ์เด้อ
มุมตัวนี้
อ่ามุมตัวนี้ มันสิเป็นเขาเอิ้นว่า ขอขอต่อสี่ทางสี่ทางดาวพุ่นน่ะว่าเอ้า
สี่ทาง แล้วก็มีอันนี้นำด้วยอาจารย์
แม่เห็นกับสี่ทางหาทาง
มีท่อตัวนี้นำ
มีแม่นครับเห็นบ่ตัวนี้ อ่าผมสิบอกตัวนี้ก่อนนี่ตัวนี้ออกมานี่หนึ่งทาง
ปึ๊บ
อันนี้สองทางสองทางลงไปทางลุม
ครับ ครับ
เอาตัวนี้ตัวมาทางยาว
ครับ
อันนี้ไปทางขวาง
แต่ละอันมีเหตุผลเด้
แต่เนี่ยครับ แต่ละมีผลครับ
มีเหตุผลตัวเทิง
ตัวเทิงกับมีครับ
เอาไว้เฮ็ดหยังอาจารย์
เอาไปเสียบ ใส่ท่อ พี วี ซีกันปลากระโดด
กันกันปลาโดดเพราะว่า ความสูงของนี่เฮาเมตรยี่สิบ
แม่นครับ
เท่ากับยานปลาโดด
มึงจะปลากระโดด เพราะว่าตัวนี้มันสามารถถอดได้
อันนี้อันนี้บ่ได้ ติดกาว
บริที่กล่าวครับเขาจะเอาสูงมาได้ก็ได้ตัวนี้
ครับ เอ่อ ก็เลยเอาตะข่ายมาเสริม
ครับ
ตัวนี้เอาตะข่ายมาเสริมเด้อครับพี่น้อง
อืม ครับสำหรับตัวนี้ที่โผล่มานี่ก็คือ
คือเอามาเฮ็ด
เพื่อ มาล
ทุนร้อยทุนร้อย
ทุนลอยเพื่อมาเห็นทุนลอยครับ
นี่ครับ นี่ยาวออกมาเนี่ย
เห็นไหมครับ
เฮ็ดเป็นตัวยึด
ตัวยุ
ยึดทุนร้อย
ทุนลอยครับ
อ่า
อันนี้
ก็ได้ความสวยงามนำ
อ่า ส่วนข้างล่างครับมาเบิ่งข้างล่างพี่น้อง
ครับ ข้างล่าง
ข้างล่างก็จะเป็น ข้อต่อสามทางดาวเป็นสามทางดาวมันจะเป็นอุปกรณ์พิเศษด้วยครับ
สามทาง อ๋อ ครับ
มึงผู้จัดการมึงเด้อมันจะไปเห็นบ่
อ่า
ไปทางขวาง
อ๋อครับ
แล้วก็ไปทางยาวแล้วก็ขึ้นบน
แต่ก็ขึ้นบน อ่าพอดีเลยั
มันก็ม นก็มาหลับใส่ตัวตัว
ซ้ำเป็นก้นเพื่อนว่าก้นก้นกระชัง
แม่นครับ ก้นกระชัง
อืม
มันได้เหมาะครับ
นอกนั้นก็
ที่นี่ตัวนี้ก็
คล้ายๆกันสี่
ตัวนี้ก็เป็นสี่ทาง
อ่า
ตัวนี้ตัวนี้เขาเรียกว่าสี่ทางธรรมดา
สี่ทางธรรมดา
สี่ทางธรรมดามีขึ้นบนไปข้างลงล่าง
ครับ อืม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  ครับ
ตัวนี้ก็ คือการกลับตัวมันใส่ตัวกลางนี่ไงตัวนี้ก็แค่เป็นสามทางธรรมดาปกติเขา
อืม สามทางธรรมดา
สามทางธรรมดาแค่มา
แต่ว่าเสริมแข็งข้างในนิดนึง
เสริมแข็งครับ ตัวนี้ก็
เข่าสามทาง
สามทางธรรมดา
เพื่อเฮ็ดให้ก้นก้นของกระชังนี่แข็ง
มันตึงมันแข็งมันตึง
แข็งตึงพอเขาใส่ พี วี ซีอาจจะอ่อนเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ อันนี้เขาก็มาเสริม
ครับ
ครับ
ทุ่นหกลูก
หกลูก
นะครับ
หกลูก
มุม สี่มุม
ครับผม
แล้วก็ตรงกลางอีกสองมุม
แม่นครับ
ครับ อันนี้คือสัดส่วนทั้งเบิดเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น อันนี้พ่อเพียงพ่อ
นี่ พอพอแล้ว
พ่อ
อ่าตัวนี้ที่เขาเสริมนี่ฮะพี่น้องครับเบิ้งกับประมาณเก้าสิบเซนนี่สีเสริมไว้
ครับ
กันปลาโดด
การปลากระโดดครับ
จริงๆเนี่ยกระชังเขาหอดถึงนี่แล้ว
แม่นครับนี่แค่นี้
นะครับ แต่ว่าเวลาเขาลงไปสู่บนน้ำมันจะอยู่ประมาณนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
มันสิอยู่ประมาณครึ่งนี่มันก็เลี่ยๆพอดี
ครับ
ก็เลย
ถ้าปลาตัวใหญ่นี่
เอาเอาตะข่ายมาเย็บเสริมนะครับ
ครับ
เพื่อนๆครับเอามาเย็บเสริมนิดนึงเพื่อไว้เนี่ย
ครับเพื่อไว้
นี่ก็เลยกลายเป็นสูงขึ้นมาอีก อ่ามาที่นี่เขามีตัวที่ลงน้ำไปแล้ว
แม่ที่นี่เขาก็ต้องเอาไปลงน้ำเด้เอาไปลงน้ำ
เอาไปลงน้ำ เอาไปลงน้ำ
เดี๋ยวพาพี่น้องไปลงตัว
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้งตัวที่ลงน้ำเอาไปแล้วครับไปเลยครับนะครับพี่น้องครับตอนนี้ก็คือกระชังนะครับที่เฮ็ดเอาไว้แล้วก็มาลอยน้ำทดสอบ
อ่ะ ตัวไปลงน้ำเลยครับ
เรียบร้อยแล้วนี่ฮะพี่น้องมาเบิ้งครับ
มาลงลงน้ำเรียบร้อยแล้วครับ
ว่าทุ่นเท่าสีลอยอยู่ประมาณนี้ครับ ลอยดีๆเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับพ่อดีๆ
นี่
บอว่าจม
ลอยไปอาทิตย์หนึ่งเลยนี่
ครับ
<laughs> นี่ครับพี่น้องครับเขาเบิ้งดีๆ
ลักษณะนี้แหละครับ
ลอยแบบ เสมอเลย
ครับเห็นบอกตัวนี้ก็สูงพอประมาณนี้
เป็นไปตามที่เฮาวางแผนไว้เนาะอาจารย์เนาะพอดีเลยนะฮะ
อันปลากระดูก ครับแม่ ครับพอดีเลยครับ
ให้ไหลตัวนั้นสำคัญทุ่นลอย
ทุนลอย
นะครับตรงนั้น
อยู่ระดับ
นะครับ
กฎของทุนเลย
อ่ากระชังเขามันเมตรยี่สิบ
ครับ
มันลงไปนี่ก็ประมาณ เมตรหนึ่งเลยขึ้นมาอยู่ประมาณยี่สิบเซน
ครับ ยี่สิบเซนประมาณ
ต่อขึ้นมาอีก
ต่อมาอีกครับ
นี่ก็ได้ต่อขึ้นมาอีกคือประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบเซนเนาะ
ครับแมนครับ
บ่มีทางกระโดดได้
บ่ได้ครับ
หลังจากนี้ลงมาเรียบร้อยแล้วก็
ครับ
ลงปลาได้เลยแล้วอาจารย์
ลงไปเลยเลยครับ
ครับพี่น้องครับได้เวลาปล่อยปลาแล้วครับที่นี่
<laughs> ครับผม
กระชังนี่จะเป็นปลานิ่นเนาะอาจารย์เนาะเป็นปลานิลหมันนะครับ
ครับปลานิลครับ ปลานิลมัน
ปลานิลหมัน สี่ร้อยตัวเดี๋ยวผมประหยัดให้เบิ่งตัวนิดนึงก่อนเบิ่งใส่มันเนี่ย
เบิ่งโต เบิ่งโตเบิ่ง
อ่า ประมาณนี้เด้อครับพี่น้องมาพี่น้องครับ
ครับ
นี่ฮะกระชังที่หนึ่ง อึ๊บ นี่เบิ่งน้ำครับพี่น้องครับ น้ำมันเย็นเด้อเย็นนี่น้ำเย็นมาก นี่
โอ้
ครับกี่แล้วอาจารย์
ครับ
นี่
อ่า
ไป
ลงครับ
ปลาเฮากรที่เอาลงนี่เฮาก็เอามาพักไว้แล้วเด้อครับพี่น้องครับ
เอามาแช่น้ำ
เอามาแช่น้ำไปเรียบร้อยแล้ว อึ๊บ ไปเลย อึ๊บ เป็นไงอาจารย์เบิดแล้ว
อันนี้ครับ
ปลานิล
ปลานิลสี่ร้อยตัว
สี่ร้อยตัว
ลงไปในกระชังเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว ที่นี่ปลาดุก
ปลาดุกครับ
ปลาดุกกระชังนี้ครับ
ปลาดุก
เพื่อนๆครับนี่ครับปลาดุกขนาดตัวหนึ่งบาทห้าสิบ
ครับหนึ่งบาทห้าสิบ
หนึ่งบาทห้าสิบ ถุงละสองร้อยตัว ถุงละสองร้อยตัวทั้งหมดนี้ก็สี่ร้อยตัว
สี่ร้อยตัว พร้อมลงไปแล้วครับ
ปลาดุกบิ๊กอุย พร้อมลง อึ๊บ ไป เจ้าของพันธุ์ปลาเพิ่นให้คำแนะนำ
ครับ
มื้อแรกที่ปล่อยยังบ่ต้องให้อาหารก็ได้
ครับ
เพราะว่าเพิ่นให้อาหารมาจาก
อืม
ฟาร์มเรียบร้อยแล้วไปให้อาหารมื้ออื่น
เอาข้ามไปอีกมื้อหนึ่งเนาะ
ครับพี่น้องให้อาหารมื้ออื่น
ครับ
แล้วก็เพิ่นก็แนะนำเรื่องการให้อาหารมา หนึ่งวันให้สองครั้งก็พอ
ครับ เช้าเย็นบ่ครับ
เช้าเย็น
แล้วก็โปรตีนเนี่ยผู้จัดการ
โปรตีนก็ปลาช่วงนี้กำลังต้องการ
อืม
โปรตีนหลาย
โปรตีนสูงอยู่เนาะ
ก็เป็นโปรตีนขนาด สามสิบสอง
อ๋อ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์
สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เด้อครับพี่น้องเป็นอาหารปลาดุก
อ๋อ ครับ
เป็นอาหารปลาดุกนะครับ
อาหารเม็ดปลาดุก
โปรตีนสามสิบสอง นะครับ
ถ้ามันใหญ่เนี่ยเขาจังปรับ
จะค่อยปรับลงมา
ปรับอาหารปรับ
พอปรับลงมาก็จะเป็นโปรตีนยี่สิบห้า
ปรับ ยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้าเขาก็วางแผนว่าเอาเดือนหนึ่งก่อน
อ๋อ ครับ
ให้เพิ่นสร้างโครงสร้างก่อนเนาะเขาเอิ้นว่า
อ่าเขาเรียกว่าเร่งเนาะเร่ง
ช่วงนี้เร่งโครงสร้าง
เร่งโครงสร้างก่อน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันสิแค่
ครับ <laughs> อ่าเอาตัวนี้ก่อน
อัดอัดตัวนี้ก่อน ให้มันโครงสร้างมันใหญ่
เขาเรียกว่าเพิ่มโปรตีนก่อนเนาะ
ครับ แล้วก็ให้เบิ่งว่าช่วงที่เขาจะให้เนี่ยเช้าเย็นนี่เป็นไปได้ก็ ช่วงมีแดดออก
อืม
มีแดดออก
ครับผม
ช่วงมันหนาวๆอยู่อย่าผึกไปให้รอให้มันแดดออกก่อนประมาณจักเก้าโมงสิบโมงจังมาให้
อ่า จังว่าให้อืม
นะครับแล้วก็ให้ตอนเย็นอีกคืนนึง
อ๋อตัวนี้ก็ดีอย่างหนึ่งผู้จัดการเนาะคือตัดปัญหาเรื่องการเปลี่ยนถ่ายน้ำเนาะ
ครับ ว่าต้องเปลี่ยนน้ำแล้วประเทศนี้โอ้ยถ้าเป็นเลี้ยงอยู่บ่อบก
ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำเลย บ่บก
ก็ต้องมาทายน้ำอันนี้ไม่มีปัญหา
ก็ต้องมาถ่ายน้ำทุกเดือนทุกสิบห้ามื้อ ไม่มีปัญหาเลย
เพราะว่าบ่อตรงนี้เฮาหูอยู่แล้วว่า น้ำเขานี่มีทั้งปี
ครับ
นะครับพี่น้องครับน้ำเขาจะลดลงไปเรื่อยๆ
ครับ
เวลาลดเท่ากับแค่เนี่ยครับย่อนเสือกลง ย่อนเชือกลงกระช่างเขาก็จะลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ อื ม
ปลาหลังจากที่เลี้ยงชุดนี้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ปลาดุก วางแผนเอาไว้สองเดือน
ครับสองเดือน
นะครับถ้าเป็นไปตามนี่ก็คือจับขาย
ครับ จับขาย
หรือแปรรูป
ครับ
ถ้ามีแปรรูปก็จังคอยติดตามชมในช่องของบ้านสวนเกษตรแสนสุขช่องผู้จัดการหัวใจเกษตรว่าสิมีผลิตภัณฑ์บอปลานิ่นนะครับก็วางแผนไปสี่เดือน
ปลานิ่น อ่าอ่า
ถึงห้าเดือน
เดี๋ยวเขาสิแปรรูปแบบไหนจังค่อย
เอาเดี๋ยวพี่น้องจังค่อยติดตามชมในช่วงต่อไปนะครับ สำหรับมื้อนี้โครงการทดลองแล้วกันเนาะใส่เข้ามาทดลองเลี้ยงปลานะครับในกระชังนะครับในบ่อน้ำที่เฮามีอยู่นะครับ
ครับ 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 ครับผม ครับ
สิเป็นจังไดฝากพี่น้องติดตามทั้งสองช่อง สำหรับมื้อนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องบ้านสวนเกษตรแสนสุข
ครับผม
ผู้จัดการหัวใจเกษตรฝากพี่น้องกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับมาเป็นเพื่อนกันละกะกดกระดิ่งเพื่อจะได้เห็น เรื่องเล่าใหม่ๆของทั้งสองช่องนะครับ
ครับ ครับ ครับ
สำหรับมื้อนี้ต้องขอบคุณนะครับแล้วก็คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ